หนึ่ง หมดยัง หมดแล้วเนาะ สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับฝายด่านติง ประตูระบายน้ำมาครับ ตามมาเลยเดินมา มาดูนี่อธิบายหน่อย อันนี้น้ำมาดูชะโงกดูหน่อยอันนี้มานี่ตานิดนะครับ
มาจากไปแล้วมาแต่ตอนเหนือ
ตอนเหนือมาจากลำเชียงไกรก็ปล่อยมาแต่ทยอยปล่อยไม่มากเนาะ
รับขึ้นไป ปล่อยมา ครับ
ไม่ยังไม่เกิดความเดือดร้อน
ปล่อยมา
ยกเว้นนาด่านติง <laughs> จะอยู่ทั้งเหนือบ้านเหนือบ้าน นั่นมี
เพิ่งจะมาขึ้นมาเมื่อคืนเนี่ย
เพิ่งมาเมื่อคืนวันที่2 มิถุนายน68แต่วันนี้วันที่3 มิถุนายน68ก็ต้องเปิดประตูระบายน้ำที่บอกผู้ใหญ่ประสานนายกพอเปิด มาเช้านี้
เปิดไปเก้า
เปิดมาเช้าผมมาเปิดเพื่อนผมจะว่ามาดูพอดีครับก็ ลองดูสองน้ำว่าเราปล่อยด้วย <laughs> จะปล่อย โอเคครับ กดตัวล่างหน่อยอันนี้ถ่ายรูป ตัวนี้ห้ามแตะนะ ครับ ยืนนิดนึงครับ
หนึ่งสองสาม
โอเคครับไปดูเรื่อยๆอันนี้วิดีโออยู่ มีคนมาตกเบ็ดนะครับ <laughs> ได้ไหมนะได้ไหม เพิ่งมาเนี่ย อันนี้ก็น้ำบุยบุยครับ ชะโงกไปดูฝั่งข้างหลัง มีอันนี้ก็จะไหลไปไหนตา
ไหลไปนู่นลงไปโนนสูงเลย
ลงไปนู่นสูงลงไปไปน้องอ้อไปอะไรเนาะไปด้านข้าเนาะ
ครับ ร้านค้าน้องอ้อ
ออกไปนี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็น้ำตอนนี้ก็มีคนมาตกปลาเต็มเลยทยอยหลายๆที่ นี่ก็สำคัญก็มีจอกมีแหนอันไหนที่ ตอนนี้มีจอกข้างบนนั่นก็ตรงวัดดันติงก็มีจอก
นี่
สะพานมันต่ำ
ตอนนั้น หมูที่ไหลมามันอยู่ใต้สะพานนี่
อ๋อแต่สะพานเลยมาไป
ลงไปติดเขาอยู่
แต่ไอที่อยู่บนสะพานยังติด
เรือลูกเป็ด
ที่ท้องสะพานอยู่ยังไม่มา อันนี้ถือยังไม่รุนแรง
รุนแรงอะไร
ถือว่าสบายสบาย ดีใช่ไหมหน้ามาดีใช่ไหมดีใช่ไหมตาแต่มีน้ำข้างล่างข้างบนก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยเนาะกำลังสูบน้ำกันแต่ยังไม่รุนแรงเท่าไหร่ครับวันนี้ก็มา ดูที่นี่ครับฝายด่านติง เขาเรียกประตูระบายน้ำบ้านด่านติงครับ
ระบายน้ำ
ใช่ไหมบ้านด่านติงครับวันนี้วันที่3 มิถุนายน68อยู่กับตาอะไร ตาอะไรตานิด
ตานิด
ตานิดนามสกุลอะไรนะ
โอนสันเทีย
โอนสันเทีย คน ด่านติงนะครับ อันนี้ก็มาพาผมมาเที่ยวชมนู่นชมนี่ครับ ได้ข้อมูลดีครับ
นี่ก็ทย
ไหน
กวัดนะ
ตัวน้อยเนี่ย
นั่นดิ
ไหนดูหน้าตัวน่ะ เป็นทายกทำอะไรเป็นบางดุ
ก็พาสวดมนต์อะไรพวกนี้ครับ
เลยเก่งจังเลยครับถ่ายก็คุณน้อง หนึ่งสอง วู้ฮู้ครับ